สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะถ้าว่าน้อยไปหาหน่อไม้มานี่
สบายดีปะลุงแล้วนะลูกให้แล้วนะ
ถูก่อน ค่อยๆค่อยๆ
น้ำมันแจ้ง
บุป่าหาหน่อไม้
อืมตัวนี้ยังเพียสิเนาะ ตัวนี้ตัวนี้งามงามนะตัวนี้
เที่ยงหมด นอนนี่สมบูรณ์ขนาดนอน
อืม
เขียวเลย
งามมาเรียกให้นอน งามมันเนาะ ถ่ายถ่ายถ่ายเอานอนได้ลูกเอานอนได้ เอาเพื่อนชมมันออกไกลๆแล้วมาซะ นี่ออกอีกแล้วได้หนึ่งหนึ่ง
ออกสั้นแล้วของมัน ฝนตกใส่มัน มันตกใส่มันมันก็สุ่มสั้นแล้ว นอนนี่ก็เพี้ยเกิดจากหมดแดง น้อยๆก็บุโอ้ย
ไปส่งมา เอาบ่ดูคน
บ่บ่เอาไปให้หยังน้อยน้อยๆนะสิได้กินหยังซับเล่นซื่อๆ
ไม่ใช่ยังไงบ่ เอาหน่อได้เอาหน่อเป็นเพียแล้วเนาะ
ตัวนี้ก็บักงามๆให้เทิงนี่เห็นบ่นี่
อืม เฮ้ยเอาเจ้าสิไปเอาบ่เอา เอา
มันก็ตายเหี่ยวซื่อๆตัวนั้น
อืมเอามาเถอะ
อือคันกออยู่ไสล่ะบัด
มาละ เอาหันไปใกล้มันมีเพียนะโอ้ยจับจกจกเจ็กเจ็กอยู่ข้างใน มาเข้ากอก่อน ถ่ายอยู่หันแล้วถ่ายอยู่หันแล้วจะหน่อยพอเอามา นอนนี่ก็พอดีเพียป้อเพียยังอย่าไปจับอย่าไปจับเพียเพีย ไม่ใช่กัดมือนั่น
เอาเพื่อนมาฮุบกันลูก
เอาเนาะนอนนี่ก็เนาะ ถ้าจะเอาเบิ่งก่อนอยู่จะเกาะ อย่าอย่าอย่าเข้าไปใกล้พอสิ เอาหน่อไม้ลงมาให้เบิ่งนี่
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ ไปไปใกล้ๆ ออกออกออก
พี่เอามาออกมาหาแม่พี่ทำไมที่ตกที่หัวลูก อ่า ยังหมักแล้วหมักเก็บคือยัง ใช้ตาใช้ตา อ่ะ กันว่าเก็บบักทั่วผู้นะกัน ดึงน้ำมือเราปับปับแล้วอะ
เก็บปลอดภัย
ก็ป่า เพิ่นก็อยากได้แล้วเอาหาบักฮุงให้นะก็อยากย่อมาใส่ถุงยางเอง คนหน่อยๆ
จะไปเห็นอะไรอยู่ครับ
พอดีเขาเห็นแล้วเขาก็เลย เขากำลังสิค้นเขาแล้ว มันพอหาหน่อไม้แกง เพิ่งจะเอาเครื่องลูบๆออก ลูบออกมา ขามันเสียอย่าเอามาใกล้ ทิม <laughs> แกมันน้ำมาซ้อนนั่นนั่นนะ เจ็บสายตาบ่ เออระวังคนมันเด้อ ตัวนอนนอนใหญ่อุดมสมบูรณ์แห้งนอน โอ้หัวควันพอ
<laughs> ยังหัวควันเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮะ ยังหัวควันข่อยแห้วเดี๋ยวฮะ
เจ้า บ่ขึ้นไหนบ่ขึ้นไหน ถอยออกมาจะนอนบ่แดงครบนะ
ถอยเด้อถอยเด้อน้องใหญ่สิลงเลยเด้อ
มาใหญ่เด้อยับออกมายับออกมา เร็ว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  เร็ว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 หาแม่หาแม่หาแม่ เร็วเร็วน้ำไม้ใหญ่สิตกแล้วผู้พอดาวก้อนน้ำไม้ใหญ่แล้วผู้ เฮ็ด ยับออกยับออกยับออกอีกลูกยังมันตกใส่หน้าผากเนาะ โอ้โอ้โอ้ตบมือให้พ่อเปล่า เก่งเก่งเก่งตบมือให้พ่ออีก อืม เก่ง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  นี่ลงมาแล้วลงมาไง บอกเอาได้ลูกมันไง
คันเด้อมันคันเด้อ
มันคันเด้อ ต้นไหนยาวเลยบ่ต้น
มันถึงปลายแล้ว
ยามัน มีหน่อไม้มันข้างข้างไงนี่
ทองเอาสามล้าน นี่มันยังตกอ่ะ
บ่แม่นหน่อไม้บ่
ที่เป็นโตใช่มันเด็กนะครับ
กระป๋อมบ่ ตัวนี้กันสามอัน ไว้มกนั่น แล้วก็บปลูก ลงมาไป
เป็นช่างบ่
งั้นโศกเฮียนสอมแปลงน้ำพอเลย
เก่งแล้ว ลูกสร้างก็ให้ลูกเป็นสร้าง ลูกขี้ข้านก็ให้ลูกขี้ข้าน ลูกดุก็พาลูกดุ ตามนั้นแหละเป็นแม่ผ้า
เอาบ่เสียม
ลูกคนรวยกับลูกก็รวย ลูกคนจนลูกก็จน แต่ให้มากก็หาเอาเอง
นี่
มันก็อยากจนแต่ว่า
ใหญ่มากหาเองมาห้ามใหญ่มากหาเอง ห้ามเป็นบ่สั่งลูก อืม ปูนพ่อ พ่อบอกเอาอีกบ่
หนึ่งก่อน ได้ไล่ให้ได้
เอามาย่ำนี่อย่าอึดเด้อบ่มีแล้วอยู่ห้วยก็ได้
พอได้แกล้งเด้อคนไปคนยังตกนะ
ฝนพัดตกมาใส่อีกวันซึ่ง หายากอยู่ดอกเอามา พยายามเดือน หกเดือนเจ็ดนะหลายทำไม อืมยังมีบอกมัน
บาง สูงแล้วมันบางนะ
อืม โบนาคือตอนนั้น ตอนมันยังสั่นเนาะ
บางอะไรเด้อ
ยังบอกมัน อืมขาวงามเลยค่ะ
เอาลูกเอา
ยับออกยับออก
ถอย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 
เออเอารถเอาน่ะเออเอา เอามาเล่นรถนะ
เอามาเล่นบ่อยไม่ต้องใส่ตานะ ก็เล่นจริง
บ่เล่นบ่เล่นเปลือกมันนะมันมีคน
คันคายคันคาย ผมไปเล่นนะท่าชีทำผมว่า
ทาชีหน่อไม้เร็วทาชีหน่อไม้เร็ว ซับออกลูก ไป
บ่เล่นบ่เล่น ไปไปเล่นท่าซีจะเนาะผมว่ามันสิคันคายแล้วไป
มันก็กิ่งอยู่เลย ตัวนี้เฮากินมันบ่ หรือว่ามันหา
กินมันเหี่ยวมันพักลง
หัวมักไง เด่นแมงหนึ่ง
คน
นี่แต่บอกมัน เขามีแตะตุนบ่ โอ้ยมัน พอกับแม่มาห้ามแพงไผ ฮะ
เออพอไปล้างมือก็มีแต่คนมือ
ไปปะไปหาแม่ปะ เออบ่อุ้มเดี๋ยวไปไปกินนมปะ เออขึ้นเทียงนะ ไปเร็ว พี่ขึ้นนั่งพี่ขึ้นนั่งพี่ ยำน้ำมันก่อนมันเนี่ย ไป ย่างเอามา โอ้ มาไปขาบมายังคงไพ่นี่ มาไล่ เจ้ากระตุนยังไพ่ได้มาขาบมา
เก็ตมันเกี่ยอยู่นั่นน่ะ
อืม
ตุนไปกินอีกครั้ง
นำหน่อไม้แกงใส่บวบ เอากันใหม่ได้ป่ะลุง